จริงๆแล้วมันคือศูนย์พักคอยค่ะ แต่ว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็น โควิด Care Center เพราะว่านอกจากพักคอยแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการตรวจทำเหมือนโรงพยาบาล ยกโรงพยาบาลในการตรวจมาที่นี่ค่ะ เราสามารถตรวจ โควิดตรงนี้ มันมีสองจุดค่ะ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อมาแล้ว เชื้อแล้วจะให้มาตรวจซ้ำที่นี่ค่ะ แล้วก็เพื่อที่จะพักคอยก่อนที่รอเตียงข้างในค่ะเนาะเพราะเดิมที่ที่กางเต็นท์อะ
อ๋อ ซ้ำ อ๋อ
หมอนะคะ ทีนี้เราก็ทำศูนย์ให้มันเป็นมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยเนาะ เราก็จะได้มีเตียงนอน
อ๋อ
มีอุปกรณ์การใช้ แล้วก็อ่าเรื่องฝนเรื่องอะไรเนี่ยค่ะ คือตรงนั้นเป็นศูนย์พักคอยชั่วคราวที่ที่เราจัดตั้งขึ้นเพื่อรอศูนย์พักคอย เตียงทั้งหมดมี แปดสิบสี่ เตียงค่ะจริงๆเราประกาศไปร้อยเตียงเนาะ
แปดสิบสี่
แต่ว่ามันมันกางได้ด้วยพื้นที่จำกัด
มันไม่ได้
เพราะฉะนั้นคนที่เป็นบวกที่เนี่ย คนที่เป็นบวกก็จะมาที่นี่ก่อนค่ะ มาที่นี่ก่อนเพื่อรอเตียง แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ตรวจเชื้อก็ยังเข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลอยู่ แต่ถ้าเป็นบวกแล้วจะส่งมาศูนย์พักคอยก่อน
อ่าฮะ
เพราะว่ายังไงเตียงอ่ะในโรงพยาบาลตอนนี้มันก็ไม่ว่างอยู่แล้ว เพราะว่าโรงพยาบาลรับได้ที่นอนในโรงพยาบาลจริงๆอ่ะได้ร้อยเตียง
อืม
แล้วก็ที่โรงพยาบาลสนามได้ห้าสิบเตียง ก็คือเตียงที่นอนได้ในโรงพยาบาลเนี่ยร้อยห้าสิบแต่ทุกวันนี้คนไข้มาสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะต้องมาที่ศูนย์ตรงนี้ก่อน จริงๆมันคือศูนย์พักคอยแต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็นโควิด
ก็เปลี่ยนชื่อเนาะ
Care Center ค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะคอยนาน
แล้วจะพอไหม
ถ้ายอดผู้ป่วยทั้งหมดไม่เกินสามร้อยนะคะ ก็จะพอ แต่ถ้ามันเกินสามร้อยเราก็ต้อง move คนไข้ไปที่ศูนย์พักคอยที่สนามเสากาวเนาะ